ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้บุญผลา ชาแนล จะมาบอกบุญ เล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่อง ฤกษ์จุดธูปขอขมากรรม ยี่สิบสาม กันยา สองห้าหกหก ฤกษ์ดีถอนคำสาบาน คำสาปแช่ง ชีวิตดีขึ้นทันตา ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ฤกษ์จุดธูปขอขมากรรม ยี่สิบสาม กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤกษ์ดีถอนคำสาบาน คำสาปแช่ง ชีวิตดีขึ้นทันตา วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันดีในการจุดธูปขอขมากรรม ถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง ต่อเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา แก้ไขได้ด้วยตนเอง โดยในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันศาสตร์วิสุวัต หรือภาษาไทยเรียกว่า วันราตรีเสมอภาค ซึ่งเป็นวันที่มีเวลากลางวันกับเวลากลางคืนเท่ากัน จึงเป็นช่วงเวลาที่มีห้วงมิติแต่ละภพเชื่อมต่อถึงกัน โดยโลกมนุษย์ โลกวิญญาณ โลกบาดาล ฤกษ์จุดธูปขอขมากรรมในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤกษ์ดีถือเอาเป็นเวลา หกนาฬิกาเก้านาที ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาที การทำพิธี ให้จุดธูป สิบแปด ดอก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือกลางแจ้ง หรือในร่มก็ได้ ถ้าอยู่ในร่ม ให้หันหน้าไปหาพระ หรือทิศใดก็ได้ตามสะดวก แต่อย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยในสถานที่ที่ใช้จุดธูปด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้กล่าวนะโมสามจบ และกล่าว อิมัง มิฉา อธิฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฏฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ข้าพเจ้าให้กล่าวชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ ขอถอดถอนคำอธิษฐาน ขอถอดถอนคำสาบาน ขอถอดถอนคำสาปแช่ง ขอถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว ขอถอดถอนคำสัญญาที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ สาบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้า น้อมขออำนาจพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน แม่พระธรณี ได้โปรดเป็นทิพยาน ในการที่ข้าพเจ้า ขอถอดถอนคำสาบาน คำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำแช่ง คำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญา ร้อยหน พันหน ณ กาลบัดนี้เทอญ ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ณคลอน โมคลอน พุทคลอน ทาคลอน ยะคลอน ถอนด้วย นะโมพุทธายะ นะมามิหัง ข้าพเจ้า ให้เอ่ยชื่อนามสกุลของเรานะคะ ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี หรือระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไปเลย และโปรดถอดถอนคำสาบาน คำสาปแช่ง ที่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำ จากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพ พระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทาง และแสงสว่างทั้งทางโลก และทางธรรม ให้กับการดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า จงมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้า ได้พบแต่คนดี มีคุณธรรม อยู่ในศีล อยู่ในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะ เมตตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ให้กล่าวบทนี้สามจบ เมื่ออธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนาแล้ว ให้ปักธูปลงในกระถาง หรือภาชนะที่เตรียมไว้ หรือปักที่ดินบริเวณนั้นๆได้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอ แต่ความสุข ความเจริญ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะ ให้กับเพื่อนมนุษย์ ได้ฟัง ได้ปฏิบัติกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ